อ่าวันนี้ น้องแตงไทยจะมา
ยืมหน่อยแป๊บนึง เอาเหรอเอาลืมไป
สอน สอนคอร์ดนะคะ ของเพลงแพ้ใจนั่นเอง อ่าเดี๋ยวสอนคอร์ดเลยเนาะโอเค เริ่มจากคอร์ด C ก่อนเลยนะคะ ลง ลง ขึ้น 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 ลง อย่างนี้ เป็นแบบเพลงช้าๆ ลง ลง ขึ้น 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 ลง เปลี่ยนเป็นคอร์ด A minor ไม่ใช่ E minor เห็นไหม แล้วก็เป็นคอร์ด A minor เปลี่ยนคอร์ด E minor ไหม ก็คอร์ด F E minor สองที A minor สองที D minor G สองรอบนะคะ C E minor A minor E minor F E minor สองรอบค่ะ A minor สองรอบ D minor สองรอบ G สองรอบ
จบเพลงเลยใช่ไหมคะนี่
ยัง แล้วก็ C สองรอบ แล้วก็ C เซเว่น สองรอบ ก็ F สองรอบ G สองรอบ อ่าขอเป็นแค่แป๊บเดียว นิดเดียว แค่นี้พอก่อน เพราะว่ามัน
ขอเพลงอบอุ่นหน่อยค่ะ
อิ่มอุ่น
เอออิ่มอุ่น
พี่พี่เปิดเพลง
อ่ะ ไม่ไม่เอาของน้องนั่นแหละ
เป็นดนตรีเอาเข้าเพลงด้วยนะคะ ขอเป็นดนตรีด้วยนะคะ
เล่นสายนะนี่
อ่ะเร็ว
เอาฟังทางนั้นก่อน เทียบเคียง อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่แต่ก่อน รักเจ้าจึงผูก รักลูกไม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล ไม่เพียงคืนกัน เรา